สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องข้อเสีย เติมยางอ่อนไม่ได้มาตรฐานครับ ก็ ก็ไปดูกันเลยนะครับ เติมยางอ่อนนี่ปีสิบเจ็ดนะ ครับ เติมลมยางอ่อนเกินไปก็ยางก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็น เป็นคลื่นทะเลครับ ดูดูดูดีนะครับ นะครับ ถามว่ามีผลเสียอะไรดังครับ ดัง ดังมาก ดังเหมือนพวกออฟโรดน่ะ เสียงดังมากนะครับ สองเส้นเลยนะครับตัวนี้ นะครับ มองดูจะเป็นคลื่นทะเล นะครับ แต่ข้างในก็ปกตินะครับ นะ ปกติ ไม่บวมไม่อะไรเลยนะครับ ข้างในก็ใหม่ ปีสิบเจ็ดนะตัวนี้ปีสิบเจ็ดนะ นี่ครับ ปีสิบเจ็ด ข้อเสียของมัน ก็ไม่ได้ค่อยดูแลนะครับ วิ่งอย่างเดียวอ่ะ ก็ไม่มีเวลา วิ่งอย่างเดียวก็ไม่ได้ค่อยได้ตรวจดูลม ลมยางนะครับ ให้ได้มาค่ามาตรฐานนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ ยางมันพับไง ยางมันอ่อนเกินแล้วมันก็จะพับ ตอนนี้มันก็จะวิ่งทางไกลมันก็จะร้อน ร้อนตอนนี้มันก็จะบวม เขาเรียกว่าดอกยางบวมนะครับตัวนี้ เสียงดังมาก นะครับ ดูดูดูดีๆนะครับ ดูดอกมันจะเป็นคลื่นนะครับเนี่ย คลื่นทะเลทุก ทั้งวงเลย นะครับ ทั้งวงเลย สองวงด้วยนะครับ สองวง ก็เดี๋ยวผมไปพาไปดู นี่วิธีดูผ้าใบนะครับ ผ้าใบสี่ เนี่ยสี่ชั้นนะ อี สี่ชั้น ถ้าแปดชั้นมันก็จะ แปดชั้นก็จะมี อี แปดชั้นเขียนว่าแปด นะครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรื่องอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องยางนะครับ ไปดูกันนะครับ ตามจริงนี่จะใช้ได้ โอ้อีกนานนะครับ ปีสิบเจ็ดอ่ะ ดูดิ ขอบไม่แตกด้วยนะ นะครับ ขอบไม่แตกนะครับ แค่ร้าวนะ ไม่ได้ถึงแตกร้าวเฉยๆนะครับ ตามจริงจะ ใช้คุ้มกว่านี้ แต่นี้ ชะล่าใจนะครับ เห็นว่ารถนิ่มอะไรนิ่มเนี่ย ระวังนะครับ นิ่มเกินก็ต้องมันเช็คยางนะครับ เพราะว่ายางมัน มันนิ่มแล้วมันมันจะพับแล้วก็อย่าร้อน ตอนนี้ก็อย่าบวมแบบเนี้ย นะครับ อันนี้ยางใหม่มากนะ ปีสิบเจ็ดนะครับ จำเป็นมากนะครับ ที่จะต้องมีวัดลมยางไว้วัดนะครับ นะวัดค่ามาตรฐานก็สั่งซื้อใน ที่ไหนก็ได้ครับ ที่มีขายใน Lazada ก็มี ในช็อปก็มีนะครับ ที่วัดลมยางแบบดิจิตอลหรือแบบนี้ก็ได้แต่ผมก็ได้ ก็ผมขาดไม่ได้ ตัววัดลมยางน่ะ ห้ามขาดนะครับ ไม่ได้เลย ก็วิธีวิธีดูก็นี่ครับ ก็ มันจะอยู่ข้างประตู รถทุกคันอะทุกรุ่นนะครับมันจะอยู่ข้างประตู นี่เป็นแคป มันอยู่ตรงนี้ บางคันก็บางรุ่นก็อยู่ตรงนี้ เราดูเอานะอยู่ข้างประตูอะนะครับแต่รุ่นเออีซูตัวนี้ก็อย่าอยู่นี่เขาจะบอก เขาเขาจะบอกไอ้ปอนยางนะครับ นะ นะครับขอบเท่าไหร่เขาก็จะบอกหมดนะ สำหรับยางเรเดียนหนึ่งเก้าห้าสิบห้าก็ล้อหน้าเท่าไหร่ ล้อหน้าสี่สิบล้อหลังหกสิบห้ายางเรเดียนยางบรรทุกนะครับ นะครับก็แต่ถ้ายาง ยางเรเดียนธรรมดา ก็ล้อหน้า สามสาม ล้อหลัง สี่ห้าห้าสิบสี่เลยนะล้อหลังเขาให้เติมก็เติมห้าสิบพอแต่ล้อหน้านี่ก็สามสิบห้าพอ นะครับ ก็ต่อมาก็ เป็นขอบสิบหกอ่า อาร์ สิบหกเนี่ย นะครับ อาร์ สิบหก ก็เป็นพวกตัวสูงขึ้นไปแหละนะ ก็ดูอ่ะมันมีมันมีแต่ละรุ่นมันก็ยังมีปอนไม่เท่ากันนะครับ ก็ ล้อหน้าสามสาม ล้อหลังห้าสิบสี่ นะถ้าต่ำกว่านี้ก็ยางบวมที่ผมบอกอะดอกยางบวมเลยนะ ถามว่าเป็นอะไรไม่เป็นดิ ดอกยางบวมที่ผมถ่ายเมื่อกี้ เพราะว่าเสียงดังด้วยไม่กล้าขับไวอะ <laughs> บวมแล้วมันก็จะแตกแล้วตอนเนี้ยนะครับประมาณนี้ก็ดูขอบมันจะมีบอกให้หมดเลย นะครับ เนี่ยกี่นิ้วกี่ปอนด์เนี่ยเขาบอกหมดเลยนะ บอกหมดเลยนะครับ ล้อหน้าก็โซนนี้ล้อหลังก็โซนนี้ง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้ก็สงสัยก็สอบถามอะไรก็ได้ครับก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้เป็นการศึกษาผสมพัฒนาเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ